กราบสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมใหม่นะครับ เปลี่ยนเกมบ้างนะ เบื่อเกมนั้นแล้วเรามาเปลี่ยนเกมบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม ROV นะครับเป็นเกมที่แบบฮิตมากเลยนะในช่วงนี้ที่จริงมันก็ฮิตนานแล้วแหละครับ แต่แบบช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เพิ่งจบการแข่งใหญ่ ๆ ไปครับ คนก็เลยกลับมาเล่นเยอะขึ้นนะ นี่ก็เป็นอีเวนต์อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะ คลิปนี้ผมจะมาเล่น ROV แบบไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับไม่เหมือนยังไงใช่ไหม คนอื่นเขาอาจจะลง rank แบบโหมดจัดอันดับลง rank เล่น 5 ทางเล่นแบบ 10v10 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ผมจะมาเล่นโหมดแบบ 1-1 กันนะครับ มันจะต่างกับคนอื่นยังไงใช่ไหมครับ ก็เพราะว่าคลิปของผมอ่ะผมจะมา random ตัวละครนะครับ โดยการ random ของผมผมจะใช้แบบวงล้อในการ random นะครับ ซึ่งฮีโร่ที่จะ random นะครับ ผมก็จะใช้ฮีโร่ที่ผมมีอยู่นะ นี่มาดู นี่ครับฮีโร่พวกนี้นะที่ผมมีอยู่นะ ก็มีราวๆเกือบเท่าไหร่อะ60 ตัวครับฮีโร่ก็มีอยู่ประมาณ 60 ตัวได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไป random กัน นี่ก็เข้ามาที่ ตัวของการ random ฮีโร่แล้วนะครับ ผมก็ใส่ชื่อฮีโร่ไปทั้งหมดเลยนะที่ผมมีอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ random ได้ตัวอะไร ไปกด spin เลย ขอแบบไม่ support กันแล้วกันนะ support นี้ตายเลย ได้อะไร ได้เป็นโอเมก้านะครับ เป็นตัว support นะครับโอเมก้า ตอนนี้ผมก็จับคู่เรียบร้อยแล้วนะ เรามาเลือกตัวที่เรา random ได้นะครับนั่นคือตัวโอเมก้า โอเมก้าเป็นสายแท้งนะครับ หาดูก่อนนะอยู่ไหนมันหายากเพราะช่วงนี้มันแจกตัวละครให้เล่นเยอะด้วยอ่ะ มันเลยน่าจะหายากนิดนึงนะครับ มันเป็นตัว ยังไงนะ support ใช่ไหม support เปล่า นี่ไงเจอแล้วโอเมก้านะครับ <laughs> โอเมก้าเราไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ผมจะเล่นแบบ random ที่ผมแบบเซตมาไว้เลย อ่ะ ไปลุยกันเลย เผื่ออาจจะโหดขึ้นก็ได้นี่ ออกของเป็นรองเท้า กันตีนะครับ อัพ skill 1เลยนะครับ skill 1มันสามารถวิ่งไวได้นะ เราจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย มาไม่ลองไม่รู้เนาะ ผมว่าเขาอยู่ในพุ่มไม้นี่แหละ มีไหม ไม่มี โอ้โห เกือบเสียดหน้าไปนะเมื่อกี้ อุ้ย เมื่อกี้เขากระเด้งไปด้วย นี่เราต้องกดดันเลนนะครับ โอ้ยป้อมตีฟรีนะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห อย่างจุกนี่ขนาดต้นเกมนะครับ ยังเข้าเยอะขนาดนี้เนี่ย ท้ายเกมจะขนาดไหน ไม่เป็นไรนี่ เล่น ได้รองเท้ามาชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ ได้เศษรองเท้าเถอะเขาไม่เรียกรองเท้าหรอก เขาไม่ออกจากป้อมเลยอะ เงาโหยเสียดหน้าไปนะ ตอนนี้มานาเขาใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลืออีกครึ่งหลอด ตอนนี้เราทำไม่ได้นะเราต้องรออย่างเดียวนะ เพราะเขา เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ skill แบบ ulti หลบนี่ เฮ้ยเราแรงอยู่นะเราแรงอยู่นะ พอไหวนะแต่หลังเกมมาไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้คือยังไหวอยู่นะเขายิงโคตรแรงเลยยิง creep แบบทีเดียวตายเลยอะ นี่ตีป้อมกันแล้วตีป้อมก่อน ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนอุ้ยเรา stun ป้อมได้ด้วยอย่างเท่เลยอะ ถอยก่อนนะครับ เขาตอดเราเจ็บมาก มาเจอกัน เขาไม่ออกจากป้อมเลยอะแต่ตอนนี้ป้อมเขาเลือดเหลือครึ่งหลอดนะถ้าเราตอดไปเรื่อยๆเราอาจจะทำให้ป้อมเขาแตกได้นะครับ ตอนนี้เขากำลังซูมเราอยู่เชื่อสิ เงา ต้องจุกบ้างนะครับ ถ้าเจอเอลสุเราต้องจุกบ้างนะอย่าปล่อยให้เขายิงฟรีนะ เฮ้ยเรายังถึกอยู่นะครับ เฮ้ยเขายิงไม่ค่อยแม่นนะครับเขารีบนะ ตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง เราตอดป้อมไปเรื่อยๆนะครับ เขายิงไม่โดนนี่ skill อะไรเนี่ย เกาะอ๋อเพิ่มโล่ ตอดเข้าไปนะครับนี่วิแรงอยู่นะเราแรงอยู่นะ แต่เขามี skill หนีอยู่อะ อ๋อเขาตีเราไม่โดนเขายิงเราไม่โดนนะครับ โอ้ยป้อมจะแตกแล้ว ป้อมแตกแล้วเสร็จแล้วแน่ถ้าไม่ โอ้โห ได้อยู่นะครับแลกกับป้อมมาหนึ่งป้อม เอาเขา skill ไม่โดน เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเราจะทำอะไรเขาได้ไหม เราไม่มี damage พอ damage เรามีไม่พอนะครับเลยจบเขาไม่ได้อะ เราต้องเอาเกราะสะท้อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเติมเลือดก่อนนะ damage เรามีไม่พอนะครับแต่เราก็แบบสู้ได้อยู่นะ ถ้าเขาซูมแบบเป็นอะผมน่าจะแพ้ไปนานละ โอ้ยเขา ulti ไปทางนั้นด้วย แรงอยู่นะเราแรงอยู่นะครับ เพิ่มเลือดไปเลย อุ้ยแต่เขาก็ตีแรงเหมือนกันนะดูสิ ตีโคตรแรงเลยเขาอะ <laughs> ป้อมเราอาจจะแตกได้นะครับตรงนี้ ก็อย่างว่าครับตัวเขาเป็นตัวตีเราเป็นตัวแทงค์อะ นี่เขาเริ่มตีแรงแล้วนะครับ ทำอะไรได้บ้างเนี่ยเราเนี่ย หนีก่อนนะครับ ไม่ไหวไม่ไหว อุ้ยเราแรงนะ เราเริ่มแรงแล้วนะเนี่ย เรามีเกราะสะท้อนด้วยนะครับ เรียบร้อย นี่สู้ได้อยู่นะครับ สู้ได้อยู่นะ รีบๆจบเลยนะครับ ไม่ไหวไม่ไหว เราตีป้อมเขาน่าจะนานอยู่นะ เหลาป้อมไปครับ เหลาป้อมไปก่อนครับ กลับบ้านก่อน เหยียบนะครับ เหยียบ เพื่อทำลายเขาทิ้งนะ มีโอกาสพลิกชนะได้อยู่นะครับ แต่เขาตีแรงมากเลยอะ ตัวนี้ใจเต้นตึบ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 เลยอะ เราต้องรอของอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เขาอยู่ตรงนั้นนะ พยายามอย่าให้เขาซูมเราบ่อยนะครับ พูดจะไม่คันขับคำเลย
พยายามอย่าให้เขาซูมเราบ่อยนะครับ
ได้ไหมสู้ได้ไหม เรียบร้อยพลิกชนะได้นะครับนี่พลิกชนะได้นะ รอคลิปมาครับน่าจะจบได้นะครับ อีก5วิเขาจะเกิดแล้ว โอเค ชนะอยู่นะครับนึกว่าจะแพ้ละ ก็ชนะไปนะครับด้วยสกอร์เท่าไหร่นะ เขาตีเจ็บมากเลยนะคือแบบสกิดทีนึงคือแบบเลือดครึ่งหลอดเลยอะ ตีธรรมดาเองนะเขาอะ ก็ชนะไปที่สกอร์2-1นะครับผมชนะไปนะผมฆ่าได้2เขาฆ่าได้1ตัวนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับการเล่นเกม ROV โหมด 1-1 ในการ Random Hero นะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ